นี่ครับ สวัสดีครับผม วันนี้ก็สามวันนะครับผม หลังจากที่เอามาเลี้ยงนะครับ เริ่มออกหากินแล้วนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเริ่มขยายรังแล้วครับ คาบดินออกมากันแล้วนะครับผม นี่ครับต่อหลุมยักษ์นะครับ เดี๋ยวเรามารอขุดกันครับผมว่า จะได้สักกี่กิโลนะครับผม อีกสองเดือนครับ เดี๋ยวก็จะหาถ่ายให้ดูเป็นระยะระยะนะครับผม ตอนนี้ก็สามวันอยู่ครับผม เริ่มออกหากินแล้วนะครับ รอดแน่นอนครับ ดูครับอยู่หน้ารูนะครับ เกาะกันเต็มเลยครับผม เดี๋ยวอีกสัก เดือนครึ่งเดือนนี่โอ้เยอะแน่ครับแม่ครับ ดูแม่ตอนนี้คาบดินออกมาทั้งนั้นครับ ตอนนี้กำลังขยายรังนะครับผม แม่เขาคาบดินออกมาครับ นี่ครับ ต้องอยู่ไกลนิดหน่อยนะครับผม อันตรายครับ ตอนนี้มีพิษรุนแรง พิษรุนแรงมากครับ ตัวเดียวอาจถึงตายได้นะครับผม ใหญ่กว่า ต่อหัวเสือประมาณสี่เท่านะครับ ดูแบบนี้ตัวใหญ่มากนะครับผม ใหญ่กว่า ต่อหลุมบ้านเราก็ประมาณสอง สองเท่าครับผม ครับออกหากินกันแล้วครับผม เป็นขบวนเลยครับ กล่องนี้ใหญ่นะครับผม ความกว้างเมตรยี่สิบครับผม เดี๋ยวปีหน้าก็จะทำ แม่พญาสองตัวครับผม เพราะแม่เพราะแม่พญาสองตัวนะครับ ให้ รังใหญ่ๆเลยครับผม รังอย่างน้อยก็ห้าสิบกิโลขึ้นไปนะครับ ถ้าทำพญาสองตัวถึงสี่ห้าตัวนี่โอ้เยอะครับ ถ้าแม่พญาสี่ห้าตัวนี่ก็หลักร้อยกิโลนะครับผม แต่ก็จะเปลืองพื้นที่ หากินครับผม ต้องใช้พื้นที่หากินที่ กว้างครับผม ถ้าใหญ่เกินนะครับ ถ้าธรรมดาก็นี่ครับ สองตัวครับผม พอเหมาะนะครับผม ประมาณห้าสิบกิโลครับ หลุมละห้าสิบกิโลก็พอได้แล้วนะครับ ครับผม เดี๋ยวก็ อีกหนึ่งเดือนครับผมจะมาถ่ายให้ดูนะครับ ตอนนี้แค่สามวันอยู่ครับ อีกหนึ่งเดือนมาดูกันครับผม ว่าแม่จะเยอะขนาดไหนนะครับ ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับผม จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับผม ครับ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีทุกท่านที่รับชมนะครับผม